สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวGunPla HG Unicorn Gundam นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ลองฝึกทำสีนะครับโดยใช้ Airbrush นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีตัดเส้นไปด้วยเหลือเพียงแค่ยังไม่ได้พ่นเคลียร์นะครับ การทำสีโดยใช้ Airbrush สำหรับผมตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในโหมดฝึกหัดอยู่นะฮะเพราะว่าเพิ่งได้ลองทำสีโดยใช้ Airbrush เนี่ยเมื่อกลางปีที่ผ่านมานี้เองนะครับถ้ามีเวลาก็อยากจะลองหลายๆอย่างนะครับก็ยังลองผิดลองถูกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะมีบางจุดที่แบบว่ายังเก็บรายละเอียดไม่ครบถ้วนนะครับแล้วก็อาจจะมีเห็นตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะสวยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวยังไงดูเสร็จแล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูรายละเอียดสีที่ผมใช้กับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็ใช้สีรองพื้นของ Mr. Hobby ขวดนี้นะครับผสมกับทินเนอร์แล้วก็ใช้ Airbrush พ่นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสีของไกอาเบอร์131นะครับก็คือ Pearl Silver นะครับก็คือจะเป็นสีเงินแบบมุกนะครับอันนี้ใต้ขวดนะครับก็คือจะโทนสีเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ใช้สีเงินมุกเนี่ยเป็นหลักนะครับประมาณ 95% ของตัว ชุดเกราะที่ว่าเป็นสีขาวนะครับเนี่ยโทนสีที่ได้มานะครับก็ถามว่า สวยไหมผมก็ <laughs> ยังไงดีอะคือ มันก็ออกมนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมพ่นไปแค่รอบเดียวเองนะครับเพราะว่าพอมาดูแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่เนี่ยมันดูมนๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็อ่ะเนี่ยฮะเห็นแสงเข้านิดนึงอ่ะ นะครับตรงนี้ เนี่ยก็คือตามพวกเนี่ยที่ว่าเป็นชิ้นส่วนสีขาวเนี่ย 95% ผมใช้สีเงินมุกตัวนี้นะครับ อาจจะพ่นแค่รอบเดียวด้วยนะครับมันก็เลยดูไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ยังไม่ได้พ่นเคลียร์นะครับถัดมาครับก็จะเป็นสีเทาของไกอาเบอร์62นะครับโทนก็ออกจะเป็นสีเทาแบบสว่างเล็กน้อยนะครับก็จะมีทำตรงกระเป๋าหลังนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงโล่นะครับตรงโล่ก็คือตรงนี้นี่ฮะหลุดออกมาแล้วพอดีนะครับนี่ คืออันนี้ก็โอเคอยู่นะคือมันก็จะไม่เทาเกินไปคือมันออกเหมือนแบบมีสีฟ้า ปนสีฟ้าเข้ามาด้วยอ่ะก็คือโอเคอยู่ตรงนี้ ถัดมาก็จะเป็นเบอร์75นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำนะฮะ แต่ว่าใต้ขวดสีเนี่ยจะเป็นสีเทาแต่พอใช้งานจริงเขย่าแล้วเนี่ยก็จะเป็นออกโทนสีดำแบบนี้นะครับก็จะมีทำตรงเอวตรงนี้นะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ ตรงฝ่าเท้าตรงนี้นะครับจากสีเดิมของมันเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำเงินเข้มใช่ไหมตัวนี้เนี่ยผมลองทำเป็นสีดำดูนะครับเพราะว่าตัวหุ่นเน้นไปทางสี silver ใช่ไหมก็เลยเฮ้ยลองตัดสีดำดูดีกว่านะครับถัดมาครับจะเป็นของ Mr. Hobby เบอร์ 159 นะครับจะเป็น Super Silver นะครับขวดสีนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะโอเคชอบมันนะคือมันจะเป็นสีเงินค่อนข้างที่จะสว่างอยู่นะครับ ก็จะมีทำสีตรง body ประมาณ 5% จากเมื่อกี้สีเงินมุกเนี่ย 95% ใช่ไหมฮะก็คือจะมีตรงเนี้ยตรงหน้าแข้งตรงนี้นะครับทำเป็นสีเงินนะครับของ Super Silver นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับให้เห็นเนี่ยตรงนี้เห็นชัดเจนเลยว่าสีเงินมุกกับสีเงินของ Super Silver เนี่ยคนละสีกันนะครับแต่ถ้ามองผ่านๆเนี่ยอาจจะเป็นสีเดียวกันก็ได้นะครับคือไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่อ่ะเนี่ยฮะอย่างตรงหน้าแข้งตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็น Super Silver นะครับ เนอะคือดูแล้วเนี่ย มันไม่ตัดกันเท่าไหร่ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตัดกันมากแต่พอเอามาจริงๆแล้วมันไม่ตัดกันเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะลองผิดลองถูกอยู่แล้วก็ตรงปืน beam magnum นะครับตรง beam magnum เนี่ยผมก็พ่นสี Super Silver ไปรอบหนึ่งแบบบางๆนะครับรอบหนึ่งบางๆก่อนนะ แล้วก็ตามพวกโครงในด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็คือจะพ่นสีเงิน Super Silver ตัวนี้เข้าไปนะครับ จุดอื่นๆก็ตรงนี้ด้วยนี่ด้วยนะครับตรงขาตรงนี้นี่ชิ้นนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่าคนละสีกันนะครับคือต้องสังเกตอะนะครับ ถัดมา Mr. Hobby เบอร์9นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเข้มมากนะครับก็จะมีทำตรงเขานะครับเขาตรงนี้เนี่ยทำเป็นสีทองเลยแล้วก็ตัดเส้นไปด้วยนะครับแล้วก็จุดอื่นๆนะครับ นี่ครับอย่างเช่นตรงท่อพ่นนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ทำเป็นสีทองคือแบบทองมันค่อนข้างที่จะเข้มมากนะครับแล้วก็จุดอื่นๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมพ่นสีเงิน Super Silver ไปก่อนครับแล้วก็ค่อยพ่นสีทองทำทับไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ลองแบบจะบอกว่าไฮไลท์หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่เชิงนะครับคือลองผิดลองถูกอะแต่ว่าแบบเนี้ยโอเคคือเอา Super Silver พ่นไปก่อนแล้วก็พ่นสีทองเบอร์9เมื่อกี้นี้ผลออกมาก็คือพ่นบางๆนะก็จะได้สีแบบอ่อนๆอะคือผมชอบสีอ่อนๆแบบนี้ด้วยแหละก็เลยรู้สึกโอเคนะครับ แล้วก็อย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ยที่คล้ายๆเป็นตัวกลมๆแบบจุดขยับของข้อขาของมันตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีทองอ่อนๆนะครับแล้วก็ตรงไหนอีก ตรง beam magnum ด้วยนะครับเนี่ย beam magnum พ่นสีเงินไปก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พ่นสีทองไปอีกบางๆนะฮะก็ได้ออกมาแบบนี้นะครับคือตรง beam magnum จะบอกว่าลองมั่วมาก <laughs> คือทำมั่วไปเลยนะครับ น่าจะหมดแล้วสีทองนะครับ กลับมาที่สีไกอานะครับอันนี้เบอร์ 23 Scarlet นะครับก็โทนสีจะเป็นสีส้มซะมากกว่านี่นะฮะโทนสีส้มนะครับถ้าใต้ขวดก็จะเป็นสีเหมือนไอติมคือยังไม่ได้เขย่านะอันนี้มันก็เลยเป็นสีขาวสีส้มอะไรเงี้ยนะครับแต่พอใช้งานจริงก็จะเป็นคล้ายๆเป็นฝาขวดแบบนี้นะครับสีส้มอันนี้เนี่ยก็คือจะพ่นตรงที่ว่าเป็น Psycho Frame สีแดงนะครับอ๋อลืมบอกครับตรง Psycho Frame เนี่ยผมพ่นสี Super Silver บางๆไปรอบนึงก่อนนะครับคือจะลองพ่นพวก ที่ว่าเป็น part clear ใสมานานแล้ว ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวทดลองการทำครั้งนี้เลยนะครับ ก็คือพ่น Super Silver บางๆไปก่อนรอบหนึ่งครับ เอาโล่มาดีกว่า เนี่ยครับ เห็นไหม นี่นะครับ ก็คือคล้ายๆแบบพ่นสีเงินเนี่ยให้มันดูประมาณว่าเป็นเกล็ดเพชร <laughs> แต่ก็เห็นจางๆอ่ะนะครับ เห็นจางๆเองแล้วก็พ่น Scarlet สีส้มเมื่อกี้นี้เข้าไปบางๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ออกมามันก็ยังไงอ่ะโอเคอยู่นะ ผมว่าโอเคสำหรับผมนะครับเนี่ยออกเป็นสีส้มบ้าง สีแดงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ คือพ่นบางๆเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ตาม Psycho Frame เนี่ยผมก็ตัดเส้นนะครับ ตัดเส้นโดยที่ใช้ X27 ของทามิยานะครับ อันนี้จะเป็นสูตร enamel นะครับ ก็คือจะเป็น clear red ด้วยนะครับ ก็คือใช้ไอ้สีเนี้ยตัดเส้นตรง Psycho Frame สีแดงนะครับ แล้วก็มีใช้ X26 นะครับ เป็น clear สีส้มนะครับ ก็มีแต้มสีไปอีกบางจุดนะครับ อย่างเช่นที่ตรงเนี้ยเนี่ยครับ ที่ว่าเป็นร่องตรงเนี้ยคือทำเป็น clear สีส้มเข้ามานะครับ เห็นชัดไหมโอเค ประมาณนี้นะครับ มองแบบนี้อาจจะออกเป็นสีแดงนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสีส้มนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ด้วยข้างล่างนะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างนี่ฮะตรงนี้ตรงนี้เห็นเป็นสีส้มเลยโอเคเนี่ยฮะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงกระเป๋าหลังตรงนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าหลังกระโปรงหลังนะครับ รายละเอียดสีก็น่าจะพูดหมดแล้วมั้งนะครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าถามตัวผมผมว่าโอเคไหมล่ะ ตัวนี้ที่ทำมาผมว่าคือมันก็ยังไม่ถูกใจตัวเรานะ เพราะว่าผมก็อย่างที่บอกครับคือลองผิดลองถูกอยู่นะครับ คือสีเงินมุกที่ใช้ตอนตัวนี้เนี่ยมันก็ยังแบบยังไม่สว่างอ่ะก็คือยังไม่ถูกใจนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายังนั่นแหละที่บอกไว้ก็คือพ่นไปแค่รอบเดียวเองนะฮะถ้าพ่นหลายรอบ2รอบอาจจะมีความสว่างมากขึ้นก็ได้ แล้วก็พ่น clear เงาไปอีกสักรอบหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวผมไว้ค่อยไปนอกรอบพ่น clear ก็แล้วกันนะฮะอันนี้ผมหยิบตัว HG UnicornMode ที่เคยทำรีวิวไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ยตอนนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือแทบจะไม่ได้ทำอะไรกับมันมากมั้ง เอ้ยทำสิ ก็คือขัดพลาสติกตรงที่ว่าเป็นเฟรมสีขาวนะครับ คือขัดหมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำสีขาวนะครับ คือเป็นสีดิบสีเดิมนะครับ ที่ทำก็คือเอาสีดำเนี่ยมา เหมือนตัดเส้นตามขอบของตัวเนื้องานตรงเนี้ยฮะ ตามขอบ นะครับ ผลออกมาก็คือประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็น่าจะเดิมๆเหมือนกันมั้งก็มีทำสีตรง backpack นิดนึงมั้งแล้วก็สีทองตรงช่องไอพ่นอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเดิมๆนะครับ ก็คือจะเป็นสีเดิมๆ ตอนแรกที่ทำ DESTROY Mode นะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะทำแบบนี้นะครับ ตั้งใจให้มันเหมือนกันเลย เพราะว่าไหนๆก็ทำแบบนี้แล้วก็ทำไมเราไม่ทำเหมือนกัน แต่ว่าคิดยังไงอะอยากลองอะไรใหม่ๆมั้งครับนะ คืออยากลองอะไรใหม่ๆ ผลออกมาก็คือได้ DESTROY Mode ที่เป็นสีเงินมุกแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ลองดูเปรียบเทียบกัน ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ2ตัวนี้นะครับก็สำหรับผมนะครับ2ตัวนี้ทำเองนะฮะถามว่าสวยไหมก็ไม่อยากจะบอกว่าสวยเอาเป็นว่ามันดูดีคนละแบบก็แล้วกันนะครับตัวหนึ่งก็ ทำเป็น ตัดเส้นสีดำนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งทำเป็นสีเงินนะครับให้มันดูแบบสวยกันคนละสไตล์อะไรประมาณนั้นนะฮะก็ยังไงอะยังลองผิดลองถูกอยู่นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็เพิ่งได้ลองฝึกทำสีไม่นานนี้เองนะครับลองผิดลองถูกอะไรไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ถ้าถามว่าตอนนี้ผมซื้อสีที่ไหนนะครับก็จะบอกว่านี่ครับ ร้านจูปิเตอร์หรือร้านลุงจูนะครับที่สะพานเหล็ก จะบอกว่าสะพานเหล็กก็ไม่ได้เพราะสะพานเหล็กโดนยุบไปแล้วนะครับก็คือแต่ว่าร้านลุงจูเนี่ยเขาอยู่มาตั้งแต่สะพานเหล็กรุ่นแรกๆเลยนะครับจะบอกว่าตัวผมเองก็ซื้อกับลุงจูเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่ ไม่บอกอายุ <laughs> บอกช่วงวัยเรียนก็แล้วกันช่วงม.3 นะครับประมาณม.3 ม.ขึ้นม.ปลายนะครับก็คือซื้อกันพา กับลุงจูเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงวัยเรียนนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นร้านจูปิเตอร์นะครับคือปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอาคารออเววันผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะก็คือภาพเมื่อก่อนเนี่ยใครที่เดินสะพานเหล็กเขาจะรู้ว่าอาคารนี้มันชื่ออาคารเดิมพิลมนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเมกาสะพานเหล็กนะครับนี่ฮะเห็นชัดๆกันไปเลยอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับก็คือจะบอกว่าร้านลุงจูตอนนี้เขาก็จะมีสีของพวกไกอาขายอยู่แล้วก็พวก PlaModel GunPla ก็ยังมีอยู่แน่นอนอ้อใครที่ใช้คนละครึ่งก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย